สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Omen กันนะครับผม ถ้าเคยดูแล้วกดข้ามช่วง skill ได้นะ มาเริ่มกันที่ Passive Skill นะครับ ทุกการตีของ Omen จะได้รับ stack นะครับ เมื่อ stack เต็มจะทำการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 60 หน่วยนะ แล้วตีเร็วขึ้นอีก 25%หลังจากนั้นจะตีเป็น damage จริงได้ด้วยนะ ขณะ stack เต็มจะสามารถตีแล้วลด cooldown skill 1และ skill 2ได้ด้วยนะครับผม และ Omen เนี่ยมี passive อีกอย่างหนึ่งคือการตีปกติของเขามีโอกาสตีเปิ้ลได้ด้วยนะ ต่อมาคือ skill ที่1นะครับเป็นการดึงฮีโร่ศัตรูมาหาเรานะครับศัตรูที่โดนจะโดน damage ติด stun แล้วก็ติด slow นะครับผม ต่อมาคือ skill ที่2นะครับเมื่อกดใช้จะทำการลด damage ที่ได้รับจากศัตรูนะครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วย จะเห็นชัดที่สุดตอนที่รับ damage จากป้อมนะ ตอนที่ไม่ได้กด skill 2จะโดน 500 หน่วยนะครับผมเมื่อทำการกด skill 2จะเหลือ100กว่าหน่วยเท่านั้นเอง ถ้าเป็นฮีโร่ศัตรูมาโจมตีนะครับจะทำการสะท้อนความเสียหายและ slow ต่อมาคือ skill ultimate นะครับเป็นการล็อกขาศัตรูไม่ให้ศัตรูหนีออกจากวงนี้ได้นะครับผมจะโดนเต็มเวลานะไม่สามารถหักลบเวลากับไอเทมลด CC ใดๆก็ตามได้ ถ้าเกิดกดกัน CC ทันก่อนที่ Omen จะล็อกสามารถกัน skill นี้ได้นะครับผมรวมไปถึง Omen เนี่ยสามารถกด flicker เพื่อต่อระยะ skill นี้ได้นะครับผมถ้าเกิดเราใช้ในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ด้วย flicker นะครับ ส่วน rune นะครับถ้าเน้นดวลก็เอาโคเวสมาก็ได้นะครับถ้าเกิดเน้นฆ่าก็เอา Dragon Claw ส่วนพลังแฝงก็ตามนี้เลยนะ เลือกเอาตามใจชอบได้เลย ต่อมาก็เป็นไอเทมนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะครับผม เอาละครับมาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Omen ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ในเกมเกมนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามี mage เป็นตรง mid lane นะ แล้วก็มีป่าเป็นตัว damage เวทอีกด้วย นั่นแหละครับทำให้ผมเลือกที่จะออกเป็นไอเทมดาบป้องกันเวทนะครับ ก็ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีตัว damage ที่เป็นเวทเยอะๆเนี่ยก็สามารถออกได้นะ แต่ควรออกมาในชิ้นท้ายๆหน่อยนะครับในช่วงต้นเกมก็ออกไอเทม core หลักของมันก็คือเสื้อไฟแล้วก็ทารอนแล้วก็ทรอยก่อนนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราเจอเป็นประเภท burst damage นะครับค่อนข้างได้เปรียบกันเลยทีเดียว แล้วกด skill 2ได้ถูกจังหวะก็แทบจะโดนฝั่งตรงข้าม burst ใส่ไม่เข้าแล้วนะครับ คือแพนด้าก็เป็น burst damage นะโจ๊กเกอร์ก็ burst damage จิน่าก็ burst damage ซิลก็ใช่นะครับอีกตัวหนึ่งก็โดยปกติในการดวลเลนนะครับตัวเราก็จะแพ้อยู่ประมาณ 2-3 ตัวเท่านั้น ก็จะมีอันเลนแล้วก็ฟาเลนติโนนะครับแล้วก็ร็อกซี่เนี่ยแอบแพ้หน่อยๆแล้วก็ปลาไหลเนี่ยมันสูสีกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ skill play นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเจอเป็นตัวอื่นๆเนี่ยเราจะดวลได้ง่ายกว่าโคตรๆเลย อย่างเกมนี้ผมเจอเป็นแพนด้านะครับแต่แพนด้าเลือกที่จะไม่สู้กับเราในช่วงนี้ แต่จริงๆอ่ะเขาทำถูกแล้วนะครับ เพราะว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่แพนด้าจะตบชนะ Omen ได้ แค่เราใช้ skill 2 ในจังหวะที่แพนด้ากำลัง skill ใส่เรานะ เราก็ชนะ fight แล้ว ยิงแล้วใหญ่นะครับ ในช่วงต้นเกมนั้น cooldown ของแพนด้านานสุดๆเลยนะครับ ไม่มีทางที่จะยืนตบชนะเราแน่นอน ก็ทำการเคลียร์เลนของตัวเองแล้วก็เดินไปที่เลนกลางอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ เป็นประจำนะครับ เพื่อไม่ให้ creep มันตายอย่างสูญเปล่า ก็ในช่วงนี้นะครับเราจะไม่มีปัญหากับตัวฝั่งศัตรูสักตัวเลยนะ เพราะว่ากด skill 2เราก็ชนะหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะสามารถฟาร์มได้ง่ายมากๆ ไม่ค่อยจะมีใครกล้ายุ่งกับเรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลเวล4แล้วเนี่ยตัวเราจะค่อนข้างอันตรายเลยนะครับ ถ้าเกิดเรามีไอเทมที่เป็นเสื้อไฟกับทารอน2ชิ้นนี้เราจะแทบโซโล่ใครก็ได้นะครับช่วงต้นเกมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนกว่าจะมีประเด็น fight เกิดขึ้น หรือว่าในจังหวะเก็บ object อะไรอย่างเงี้ยแล้วศัตรูเข้ามาแบบลุมล้อม แล้วก็หาเรื่องโดยการวิ่งไปใส่ศัตรูได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเราค่อนข้างน่าเกรงขามจากการล็อกศัตรูได้เนี่ยแหละ ไม่อยู่ใน fight นะครับ ก็พยายามตีให้ติด passive เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำการ re skill ให้เราได้ skill 2 พยายามกะจังหวะใช้ตอนที่ต้องรับ damage เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดศัตรู skill หมดแล้วก็ดอง skill ไว้ก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องกดตลอด ใช้กดตอนที่ศัตรูสวน skill มาใส่ หรือว่าต้องเข้าไปในวง skill ที่มันเป็น damage ขึ้นมา ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมกด skill 2 เข้า ulti จินนาแบบชิวๆได้เลยนะ เพราะว่ามันลดทอน damage ค่อนข้างเยอะมาก ก็เรียกได้ว่าจาก fight เริ่มจน fight จบเลือดเราแทบไม่ลดเลยนะครับ ถ้าเกิดกด skill 2 ได้ ก็กลับไปเคลียร์เลนของตัวเองก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เดินไป gank กับเพื่อนนะ อันนี้โรมมิ่งเขาเดินมากับเราด้วยนะครับ แล้วเขาเรียกให้เราไปตรง red ฝั่งศัตรู ก็ถือว่าเป็นจังหวะเหมาะที่ดีนะครับ เพราะว่า red เกิดขึ้นมาแล้วก็ศัตรูยังมองไม่เห็นเรานั่นเอง ก็ถ้าเกิดเขาสงสัยนะครับลิกเตอร์เป็นตัวหนึ่งที่สามารถเข้าไปจับจ้วง damage ใส่ศัตรูแล้วก็ stun ให้เราได้อีกด้วยนะครับ พยายามใช้ skill 1แล้วค่อยตามด้วย ulti นะ มันจะทำให้เราสามารถล็อกได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดโอกาสในการล็อกพลาดนะครับ ในกรณีว่าศัตรูมี skill mobility แล้วกดพอดีอย่างเงี้ยเขาจะแวบหลบเราได้นะครับ แต่ว่าจังหวะที่ติดลากอยู่นั้นเขาจะติด stun นะครับ แล้วก็ถลายเข้ามาใกล้เรา ตอนนี้ยังไม่ 5 นาทีนะครับ แต่ว่าตัว Omen มีความสามารถในการตีป้อมค่อนข้างโหดมากนะครับ มันก็ยังตีเข้าอยู่นะ ถ้าจังหวะนั้นศัตรูยังไม่ขึ้นมากันหรือว่าเพื่อนไม่ได้มากันให้เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสแตกได้เหมือนกันนะ ถึงแม้จะดูไม่แรงใช่ไหมล่ะ แต่ว่าแป๊บๆก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับ ในการนวดป้อมไปแบบนี้ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวที่ชนะเลนมานะครับ เราจะเล่นง่ายนะครับ เหมือนในเกมนี้คือแพนด้าแทบจะไม่ยุ่งกับเราเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขามาโดนเราล่าเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็แพ้แบบทันทีเลย เพราะว่าไม่มีทางที่แพนด้าจะ burst เราตายได้ นั่นแหละครับ เป็นจุดได้เปรียบทำให้เราสามารถเดินไปเลนอื่นได้ก่อนฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับ เราเลยมีโอกาสที่จะ gank ศัตรูได้ มาพูดถึงตัวซูก้ากันบ้างดีกว่านะครับ ตัวมันค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ late จัดมากๆเลย ก็คือต้องมีของแบบหลายชิ้นแบบ 5-6 ชิ้นกันเลยทีเดียวนะ ถึงจะทำ damage ออกมาได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ในการเข้าไปจ่าย damage นั้นค่อนข้างเสี่ยงอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆเคยเจอแพนด้ากระโดดเข้าไปในวงไฟแล้วก็ติด stun ตายแบบดื้อๆไหม คือผมว่าก็เจอบ่อยนั่นแหละ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างบางนะครับ จะออกไอเทม damage ล้วนทุกชิ้นเลยนะ แล้วมันไม่ค่อยมี skill ป้องกันนะ นอกจาก skill 2ที่ต้องกลิ้งให้โดน โล่แค่นั้นมันรับ damage พวก carry ช่วง late game ไม่ค่อยไหวนะ ก็ในจังหวะการป้อมถ้าเพื่อนไม่เข้ามาช่วยจริงๆ ก็หน้าด้านเคลียร์ creep ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราดูแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นประเภทที่แบบ burst damage เป็นชุดๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ Omen รับได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นพวก carry DPS แบบยิงรัวๆใส่เรา อันนั้นก็อันตรายนิดนึงนะ ก็ไม่ควรจะอยู่ใกล้ แค่เรายืนเผยอหน้ามาแถวหน้าป้อมแค่นี้ก็รอให้เพื่อนมาซ้อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะใส่ skill เราหรอกนะ เพราะว่าตัวเราค่อนข้างอึดมากๆ ถ้าเกิด burst ทุกอย่างใส่เราแล้วเราตายลงไปมันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่าต้องจ่ายทุกอย่าง ซึ่งในมุมมองของฝั่งตรงข้ามก็ไม่คุ้มอยู่แล้วละครับ ที่จะมาเก็บ kill เรา ก็ถ้าเกิดเห็นศัตรูเลือดน้อยยังไม่กลับเนี่ยก็ฝืนเอาป้อมได้นะครับในช็อตนี้ เพราะว่าศัตรูโผล่ด้านล่างหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในป้อมเนี้ยมีแค่2คนแน่นอน แต่ฝั่งตรงข้ามกดล้างพอดีในจังหวะที่ผมกดล็อกนะครับ คือสวยมากเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ mage เรายังคงมาเก็บตกให้เราได้อยู่นะ เนี่ยแหละครับความขี้โกงของตัว Omen นะครับ มีเลือดแค่ครึ่งหลอดก็สามารถเล่นใน fight ได้นะ ถ้าเกิดเรามี skill 2 พร้อม standby อยู่ เอาละครับ ตอนนี้ก็ประมาณช่วงกลางเกมถึง late game แล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เราแยกดันเป็นสัดส่วนใหญ่นะ คือถ้าเกิดเราสามารถดัน creep ไว้สูงๆแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสทำให้เราสามารถจบเกมฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้น ก็คือการดัน creep ฝั่งตรงข้ามไว้สูงๆ ก็จะทำให้ทีมได้เปรียบโดยรวมนั่นเอง สมมุติถ้าเกิดเรา fight ชนะแบบอีกทีมตาย 5 แล้ว creep เดินไปถึงหน้าบ้านเขา เราก็สามารถจบเกมได้ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดเรา fight พลาด แล้วก็ทีมเราตายหมด 5 ถ้า creep เราเดินไปอยู่หน้าบ้านศัตรูอยู่เขาก็ต้องเคลียร์ creep ก่อนถึงจะจบบ้านเราได้ใช่ไหมล่ะ ก็จะมีโอกาสที่ให้เรากลับมา reset fight กันใหม่ โดยที่เกมยังไม่จบอะไรประมาณนั้น ก็ในจังหวะเมื่อสักครู่นะครับ เราสามารถดักขากลับที่ศัตรูจะกลับมากันป้อมได้ด้วยนะครับ เป็นความเก่งของ Omen นะครับ มันสามารถ solo queue ได้เลยนะในช็อตนี้ผมก็มีทรอยแล้วนะครับ เราเลยรับ damage เวทได้ค่อนข้างเยอะนะ ในช็อตนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ผมรับ damage อยู่ 3 ตัวด้วยกัน เอาจริง roam ไม่นับแล้วกัน มันทำ damage ได้น้อย แต่อีก 2 ตัวเนี่ยเป็น damage จัดทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นซิลหรือจินน่าผมยืนได้ค่อนข้างนานจน carry สามารถยิงฟรีให้เขาตายหมดได้เลยนะนี่แหละเป็นความขี้โกงของตัว Omen แบบสุดๆ บางทีมันจะอึดกว่าแท้งนะครับ เวลากด skill 2ได้ถูกจังหวะ เอาละครับ อันนี้ก็เป็น item ชิ้นประมาณที่ 5 แล้วนะครับ แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะออกไปทางแนวไหน ถ้าเกิดฝั่งศัตรูเป็นตัวเวทเยอะจริงๆ ก็ออก item ดาบที่ผมขึ้นไว้หน้าคลิปก็ได้นะครับก็คือเราจะออกเป็นไกอาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดจะเอาแบบสายอึดแบบที่สุด แต่อันนี้ก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีแล้วเพิ่มตีไวให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มีเกราะป้องกันเวทให้เราด้วยขณะเลือดน้อยนะ และมีความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะกดตีด้วย ก็อารมณ์คล้ายๆประมาณโอมิอาร์มอะไรประมาณนั้น ทำให้จังหวะที่เราไล่ตีศัตรูเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ในจังหวะที่เราเลือดต่ำกว่า 40% แล้วมีเกราะเวทเด้งขึ้นมาเนี่ย ไอเกราะเวทที่มันเด้งขึ้นมานั้น มันจะมาพร้อมกับความเร็วในการวิ่งไว 30% นะครับ รวมไปถึงการ CC อีก 25% อีกด้วย เป็นเวลา 2 วินาที สำหรับฮีโร่สายตีปกติอย่าง Omen เนี่ย มันค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ในการเวทได้ด้วย แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้ด้วยนะครับ รวมไปถึงการ damage เวทให้เราได้ด้วย อะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นตัวเวทที่เยอะกว่า 2 ตัวก็ยิ่งคุ้มไปใหญ่เลยนะครับ เป็นไอเทมเฉพาะทางเฉยๆนะครับ เลือกออกได้ตามสถานการณ์ในเกมนะ อันนี้ก็เป็นไอเทมหนึ่งที่ผมต้องออกมาในเกมนี้นะครับ เพราะว่าต้องเข้าปะทะอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่ากับจินน่าหรือตัวซิลนะครับ แล้วก็เปน่าก็เป็น damage เวททั้งนั้นเลย ถึงแม้เปน่าจะดูไม่นับก็เถอะ อันนี้ผมออกแบบนี้มาได้นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัว DPS หรือว่า carry ที่ทำ damage แบบต่อวินาทีแบบ damage สูงๆนะครับ ตัวอย่างเช่นยอนหรือว่าคาเฟนี่หรือไม่ก็ไฮยาเตะนะครับ พวก carry ตระกูลที่กดตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำ damage เป็นวินาทีเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ Omen จะไม่ค่อยชอบ แต่ในเกมนี้ถือว่าเข้าแก๊ปเลยนะครับ เป็น damage burst ทั้งนั้นเลย เราเลยเลือกออกมาประมาณสายนี้ได้ เดี๋ยวใน fight สุดท้ายก็จะเห็นนะครับ ในจังหวะที่เราเข้าไปกลางวง fight แบบดื้อๆเลยนะครับ กดตีแล้วกด skill 2ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีชีวิตรอดอยู่ใน fight แบบงงๆกันเลยทีเดียวนะ คือตัวมันอึดมากๆเลย ก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าในกรณีอีกฝั่งเป็นตัวเวทเยอะจริงๆนะ ถึงจะออกไอเทมชิ้นนี้มาแล้วคุ้ม อย่างน้อยต้อง 2-3 ตัวขึ้นไปนะครับ เป็นไอเทมทางเลือกเฉยๆนะ ถ้าเกิดอีกฝั่งเป็นตัวกายภาพเยอะๆก็ออกเป็นเกราะสะท้อนแบบปกติก็ได้นะครับ ทรอยชิ้นเดียวก็พอ ก็ GG นะครับสำหรับเกมเกมนี้ อันนี้ผมก็หยิบไอเทมชิ้นหนึ่งจากคลังมารีวิวให้ดูกันนะครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยตั้งแต่เกมเปิดมา ผมเชื่อว่าเป็นไอเทมที่คนออกน้อยมากที่สุด โดยถูก rework มานะครับ ก็คุณสมบัติตามภาพนี้เลย ผมก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นแนวทางการเล่นให้เพื่อนๆได้นะครับสำหรับการเล่น Omen ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปสำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นคลิปตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ